สวัสดีค่ะ เจอกับน้องมุกอีกแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูบอนสีอีกตัวหนึ่งนะคะ ชื่อว่าหงส์เหินนะคะ ตัวนี้เพิ่งได้มาใหม่ นี่ มีอยู่สองใบนะคะ ไม่ได้เอาไม้ค้ำไว้นะคะ ลักษณะเด่นของเขาก็จะเป็น มีสีเขียวตรงขอบนะคะ มีป้ายสีแดงป้ายอยู่ ทั่วเลยนะคะ นี่ แล้วก็มีสีขาวนวลๆแทรกกลาง ตัวนี้ชื่อหงส์เหินนะคะ นี่ ลำต้นเขาจะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ จะดำๆออกดำๆหน่อย นี่ ก็เป็นบอนสีอีกตัวหนึ่งนะคะที่เลี้ยงง่าย โตไว แข็งแรงนะคะ อันนี้ที่สวนเรานะคะจะเลี้ยงนอกตู้ทั้งหมดเลย เขาก็จะแข็งแรงกว่าบอนที่เลี้ยงในตู้นะคะ โตช้ากว่าแต่ว่าแข็งแรงกว่านะคะ นี่ ให้ดูข้างในใบเขาชัดๆนะคะ คือสวยมาก นี่นะคะ ยิ่งเป็นใบที่เพิ่งแทงออกมาใหม่แบบตัวนี้นะคะ ก็สวยไม่แพ้กัน นี่ ใครได้ไปนะคะ สวยเหมือนกันค่ะตัวนี้ นี่